วันนี้นะ เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะพี่น้องชาวโศกและแพทย์วิถีธรรมเรามาร่วมแรงร่วมใจกันปรับแปลงนะเป็นลักษณะรูปรอยของนาเล็กนะเพื่อที่เราจะปลูกพืชผสมผสานนะให้ได้พืชไร้สารพิษกินนะซึ่งจะเป็นระบบที่เราปลูกพืชผสมผสานได้ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดน้ำนะผันน้ำได้ประหยัดน้ำ โดยที่ระบบน้ำก็ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อน จะปลูกอะไรก็ได้ง่ายหมด วางแผนไปได้เลยปลูกกล้วยตรงกลางปลูก พวกนี้อยู่ข้างๆปลูกพริกปลูกผักอะไรได้หมด จะทำระบบให้มันง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนไม่ต้องใช้ท่อเยอะมีแค่ท่อปล่อยน้ำเข้ามาเท่านั้นมันก็จะไหลไปทั่วเลย แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้รูปรอยของนาเล็กใช้ความเล็กนะเป็นการ พัฒนา อ้าวพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม รวมพลังบุญนิยม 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีความสุขเย้ สาธุขอบคุณ